สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรถ Toyota Ativ รถที่มียอดขายสูงและยาวนานที่สุดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับเอสอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขาย toyotakrungthai พูดได้ว่า Toyota Ativ นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรถ Toyota Ativ รถที่มียอดขายสูงและยาวนานที่สุดนะครับมาดูกันว่าทำไมรถ Toyota Ativ ถึงขายดีที่สุดในตอนนี้ Toyota Ativ กลายเป็นรถยอดนิยมในตลาดตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดระดับต้นๆของ Toyota เลยก็ว่าได้ครับ Ativ มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.2 92 แรงม้าเครื่องยนต์จะเป็นระบบ VVTi-E ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้น Ativ ยังสามารถวิ่งนอกเมืองได้อย่างไม่เหนื่อยเลยครับดังนั้นสำหรับคนที่ต้องการใช้รถเป็นประจำก็มักจะเลือกใช้ Ativ เนื่องจาก save ค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ดียิ่งขึ้นครับ นอกจาก Ativ จะขายดีแล้วในอนาคตยังสามารถขายในตลาดมือ 2 ได้ด้วยราคาไม่ต่ำเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าใครที่มีแผนใช้รถไม่เกิน 7 ปีก็สามารถขายรถคันนี้หรือตีเทิร์นได้ราคาสูงนั่นเองนะครับและแน่นอนครับ Toyota Ativ คันนี้ยังเพิ่มเทคโนโลยีต่างๆของ Toyota ไม่ว่าจะเป็น 1. ความปลอดภัยก่อนการชน 2. ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน 3. ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งและอื่นๆอีกมากมายตอบโจทย์คนใช้รถได้ 100% เลยครับ สำหรับ Ativ ตอนนี้จะมีให้เลือก 3 เกรดรุ่น 1 Entry นะครับจะมีตัวเริ่มต้นนะครับ Entry จะอยู่ที่ 539,000 บาทตัว Sport ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทและตัว Sport Premium ราคาอยู่ที่ 674,000 บาทสามารถเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานได้เลยครับ มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับตอนนี้เรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นเรามีมาฝากเช่นกันครับออกรถเริ่มต้น 999 บาทฟรีประกันภัยชั้น 1 และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าโตโยต้าkrungthai อีกมากมายจองรถตอนนี้นะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบไม่ต้องรอนานนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Toyota Ativ มาฝากคุณผู้ชมกันครั้งหน้าอยากให้เรามาเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับรถ Toyota คันไหนยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Toyota Ativ หรือ Toyota รุ่นอื่นๆนะครับสามารถติดต่อเข้ามาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ